การมีเครื่องทุ่นแรงก็ง่ายแบบนี้นะครับสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนยางรถยนต์กันนะครับซึ่ง ยางรถยนต์อันนี้นะครับ เกิด อุบัติเหตุเล็กน้อยนะครับก็คือไปโดนตะปูมานะครับหรือว่าหัวน๊อตก็ไม่รู้นะเพราะว่าใหญ่มากเลยนะครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนล้อรถยนต์กันเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามีตัวช่วยนะครับก็คือบล็อกไฟฟ้าไร้สายโอซุกะนะครับขนาดหัวน๊อตที่ใช้นะครับเป็นลูกบล็อกเบอร์19นะครับ เนี่ยอันนี้จะพอดีนะครับลูกบล็อกเบอร์19ก่อนที่เราจะถอดล้อเดี๋ยวเราไปเอาอุปกรณ์การถอดมาก่อนนะครับซึ่งจะอยู่ท้ายรถนะครับก็จะมีแม่แรงนะครับเราจะต้องขึ้นแม่แรงก่อนแล้วก็เอายางอะไหล่มารองไว้นะครับอุปกรณ์ก็จะอยู่ท้ายรถนะครับจะมียางอะไหล่เดี๋ยวเราเอาอุปกรณ์พวกนี้ออกมาก่อน ถอดง่ายๆนะครับทวนเข็มนาฬิกานะครับเพราะว่าอันนี้จะ เป็นการล็อกไว้นะครับส่วนถ้าใครเคยเปลี่ยนบ่อยๆแล้วเนี่ยก็จะรู้ตำแหน่งนะครับเติมเผื่อไว้เลยนะครับเช่น จากยางรถยนต์เนี่ยเราเติม30 32ใช่ไหมครับก็อาจจะเติมมาเลยครับสักประมาณ40นะครับคลายให้มันลงก่อนนะครับ แต่เวลาเราเก็บเข้าที่เนี่ย เราก็หมุนขึ้นดันขึ้นเก็บไว้นะครับพวกประแจสำหรับการ เปลี่ยนล้อรถยนต์นะครับ เขาก็จะมีมาให้อยู่ในรถอยู่แล้วนะครับตอนที่เราซื้อรถยนต์มาใหม่ๆนะครับ พวกนี้เราก็ใช้มือนะครับแต่ว่า วันนี้เรามีเครื่องทุ่นแรงนะครับเนี่ยปกติพวกนี้ก็จะใช้มือใช้แรงขันนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาลองทำการถอดล้อรถยนต์นะครับโดยใช้บล็อกไฟฟ้าโอซุกะนะครับเพราะว่า ประหยัดแรงด้วยแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับจุดที่จะเปลี่ยนถอดล้อหน้าหรือล้อหลังนะครับเราก็เลื่อนบริเวณนี้มาใกล้ๆกับ ตัวล้อนะครับกำลังจะเริ่มทำนะครับฝนก็จะมาอีกแล้วนะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมครับฝนครึ้มเลยนะครับช่วงนี้หน้าฝนด้วย นะครับถ้าใครเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางในขณะที่ฝนกำลังตกด้วยนี่ก็โอ้โหก่อนที่เราจะถอดล้อรถยนต์นะครับเราจะเอาแม่แรงเนี่ยสอดเข้าไปบริเวณจุดใต้รับน้ำหนักตรงบริเวณคานของขอบรถนะครับก็คือตรงนี้นะครับเห็นไหมตรงนี้จะมีแผ่นเหล็กออกมานะครับให้เราสังเกตเห็นได้เลยว่าเขาจะทำไว้สำหรับรองรับนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นคานยาวไปเลยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ใต้รถเราก็ เอาแม่แรงเข้าไปนะครับ นี่ให้อยู่ประมาณกลางๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดรับอยู่แล้วนะครับ ระวังให้ตรงเลยแล้วบิดมือเข้าไปนะครับ ขยับให้ตรงๆตรงนี้ตรงล็อกแล้วคราวนี้เราก็ ใช้เหล็กนี้นะครับ ช่วยในการขันขึ้นไปเลย ครับแล้วก็ ค่อยๆขึ้นแรงไปนะครับ ยางอะไหล่เนี่ยก็เตรียมไว้ข้างๆเลยนะครับสมมุติว่า แม่แรงขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็เราจะถอดล้อหน้าออกเนี่ยเราก็ควรจะเอายางอะไหล่นะครับมารองไว้ใต้ฐานเครื่องด้วยนะครับในกรณีที่หากว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเนี่ยตัวรถยุบลงมานะครับก็จะได้มีขอบล้อกระทะยางอะไหล่เนี่ยคอยรับน้ำหนักตัวรถไว้อยู่นะครับไม่ให้ ชิ้นส่วนอื่นๆนะครับตอนที่เราถอดล้อไปแล้วเนี่ยเสียหายนะครับจานเบรกอะไรพวกนี้นะครับทำง่ายนะครับใครก็ทำได้นะครับสมมติว่าเดินทางคนเดียวเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่นะครับเราสามารถทำเองได้เลยนะครับดูคลิปนี้คุณก็จะทำได้นะครับ เอาให้ล้อหน้าลอยขึ้นเลยนะครับ ถ้าใครไม่มีบล็อกไฟฟ้าก็ใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ถอดล้อได้เลยนะครับล้อหน้าลอยขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็สามารถขยับได้นะครับ เพื่อที่เวลาเราใส่ยางอะไหล่เนี่ยก็จะได้ใส่เข้าไปได้นะครับนิ้วเราเนี่ยลอดไปใต้ ล้อได้นะครับ อย่างที่บอกนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ เราก็จะเอายางอะไหล่เนี่ย รองไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับถ้าหากว่า ร่วงลงมาหรือตกลงมาก็จะมียางรถยนต์คอยรองรับไว้อยู่นะครับเราจะมาถอดล้อรถยนต์กันด้วยบล็อกไฟฟ้ายี่ห้อ OSUKA นะครับรุ่น OSID-520 นะครับตัวนี้แรงพอสมควรเลยนะครับถอดล้อรถยนต์ได้สบายๆเลยนะครับคลายน็อตออกนะครับจะมี2ระบบนะครับอันนี้ระบบป้องกันน็อตตกนะครับก็คือ กดครั้งหนึ่งเนี่ย ถึงจะกดแช่แค่ไหนก็จะทำงานอยู่ประมาณ2วินาทีนะครับอีกระบบหนึ่งนะครับก็คือตามกลไกแรงนิ้วเลยนะครับ นี่นะครับ ถอดออกง่ายดายนะครับ นี่นะครับน็อตหนึ่งตัว เวลาถอดนี่ก็ควรจะ ถอดในแนวกากบาทนะครับ เดี๋ยวลองอีกระบบหนึ่งนะครับ ที่บอกว่า มีป้องกันน็อตตกนะครับเดี๋ยวลองดูระบบนี้ ออกเหมือนกันนะครับ ลองดูอีกล้อนึงนะครับ เราจะเพื่อความมั่นคงเราจะจับอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือจะจับมือเดียวก็ได้นะครับ ออกแล้ว ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับเดี๋ยวเราพัก กล้องแป๊บนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาถ่ายกันใหม่นะครับตอนนี้ฝนก็เริ่มซาแล้วนะครับก็ฝนไปปล่อยระดับนี้นะครับก็มาทำการถอดล้อกันต่อเลยนะครับนึกถึงตอนสมัยก่อนนะครับที่ตอนถอดล้อรถยนต์นะครับตอนนั้นอยู่บนเขานะครับแล้วก็เริ่มใกล้มืดแล้วนะครับตอนนั้นก็เลยต้องทำการถอดล้อรถยนต์นะครับในขณะที่ฝนตกเลยนะครับเพราะว่าจะต้องรีบลงเขาก่อนที่จะมืดมากนะครับแล้วก็ร้านปะยางก็จะปิดกันซะก่อนนะครับการเกิดอุบัติเหตุของรถยนต์นะครับเป็นอะไรที่ไม่คาดคิดมาก่อนนะครับเอาละนี่ถอดออกมาแล้วนี่นะครับที่บอกทุกคนว่าควรจะเอา ยางอะไหล่นะครับ มาลองไว้ก่อนนะครับเพราะถ้าหากว่า แม่แรงเกิดทรุดลงมานะครับอะไรก็ไม่คาดคิดนะครับอะไรพวกนี้ก็จะเสียหายได้นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องใหญ่ นี่เปลี่ยนกันทั้งแบบนี้เลยเอามาใกล้ๆก่อนนะครับ ใกล้ๆจุดนี้นะครับถ้า มีอะไรขึ้นมาก็ โดนยางรถยนต์ก่อนนะครับใครที่มียางอะไหล่อยู่ท้ายรถนะครับอย่าลืมหมั่นเช็คลมยางด้วยนะครับเวลาที่เกิดอะไรขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็ จะได้มี ลมยางใน ล้อรถยนต์นะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ เราก็ ใส่น็อตเข้าไปเลยนะครับ ควรจะขันมือเข้าไปก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ไล่เกลียวได้ง่ายนะครับไม่ให้น็อตปีนเกลียวนะครับ นะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะลอง ใช้บล็อกโอซุกะเลยนะครับ ค่อยๆขันเข้าไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับการมีเครื่องทุ่นแรงก็ง่ายแบบนี้นะครับ แข็งนะครับนี่ ใช้มือก็ได้นะครับอย่างนี้ครับ เรียบร้อยครับการถอดล้อรถยนต์ด้วยบล็อกไฟฟ้า OSUKA นะครับ แล้วก็เป็นการ สาธิตนะครับจากผู้ประสบภัยจริงนะครับที่ยางรถยนต์แบนจริงๆนะครับตอนนี้นะครับเราก็ ใส่ล้อรถยนต์ไปที่เรียบร้อยแล้ว เรามา เก็บอุปกรณ์กันนะครับการเปลี่ยนล้อรถยนต์นะครับด้วยตนเองก็ทำได้ไม่ยากนะครับสังเกตดูจากคลิปนี้ก็ทุกคนก็น่าจะทำได้เลยนะครับ นี่เป็นครั้งที่2แล้วนะครับที่เกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะครับย้อนกลับไปสมัยก่อนเนี่ยก็ประมาณผ่านมา7ปีแล้วนะครับเป็นล้อหลังนะครับที่ไปเหยียบ ตัวสายไฟเบอร์เขานะครับที่เขาตัดทิ้งไว้นะครับตามริมถนนนะครับซึ่งสายไฟเบอร์นี่คมเหมือนกันนะครับเส้นแข็งเลยนะครับ ก็ทิ่มเข้าไปในยางรถยนต์นะครับ ทำให้ยางซึมก็ ต้องถอดเปลี่ยนตอนนั้นก็มืดแล้วนะครับประมาณ6โมงแล้วอยู่บนเขานะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนเองคนเดียวเลยนะครับไม่มีคนช่วยเลย ก็คลายมือได้นิดหน่อยครับ เริ่มลงละ เรียบร้อยครับ นี่นะครับ การทำงานย่อมมีอุปสรรคนะครับ ฝนตกจริงด้วยนะครับ คราวที่แล้วเมื่อ7ปีที่แล้วก็ฝนตกครับเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคนที่ ประสบปัญหาหรือว่าประสบอุบัติเหตุระหว่างทางนะครับเช่น ยางรถยนต์เนี่ยเกิดรั่วซึมนะครับเราอาจจะไปเหยียบอะไรเข้านะครับก็เปลี่ยนแบบนี้นะครับเหมือนกันเลยครับหลักการทุก4ล้อนะครับก็คือหาจุดยึดให้ได้นะครับแล้วก็เสริมให้แรงขึ้นไปนะครับแล้วก็ อุปกรณ์ที่มีอยู่ในรถนะครับควรหมั่นตรวจเช็คดูนะครับว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับลมยางอะไหล่ก็ควรเช็คทุกๆ3เดือนนะครับเติมให้เต็มอยู่เสมอนะครับมากกว่ายางปกติที่เราใช้เนี่ยประมาณสัก 5-6 ปอนด์ก็ได้นะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ